ป.พ.พ.มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ผลของการบอกล้างโมฆียกรรม ย่อตัวบท วรรคหนึ่ง โมฆกรรมเมื่อบอกล้างแล้วให้ถือว่าเป็นโมฆะมาแต่เริ่มแรก และให้คู่กรณีกลับคืนสู่ฐานะเดิม ถ้าพ้นวิสัยจะให้กลับคืนได้ ก็ให้ได้รับค่าเสียหายชดใช้ให้แทน วรรคสอง บุคคลใดรู้หรือควรจะได้รู้ว่าการใดเป็นโมฆียะ เมื่อบอกล้างแล้วให้ถือว่าบุคคลนั้นได้รู้ว่าการนั้นเป็นโมฆะ วรรคสาม ห้ามใช้สิทธิเรียกร้องอันเกิดแต่การกลับคืนสู่ฐานะเดิมเมื่อพ้นหนึ่งปีนับแต่วันบอกล้างโมฆียกรรม ฎีกาสำคัญ ป.พ.พ.มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก วรรคหนึ่ง บัญญัติให้คู่กรณีกลับคืนสู่ฐานะเดิมโดยไม่ได้บัญญัติให้บวกดอกเบี้ยเข้าด้วย คิดตั้งแต่เวลาที่ได้รับไว้ แตกต่างกับการกลับคืนสู่ฐานะดังที่เป็นอยู่เดิมเนื่องจากการบอกล้างสัญญาตาม ป.พ.พ.มาตรา สามร้อยเก้าสิบเอ็ด วรรคสอง ซึ่งบัญญัติให้บวกดอกเบี้ยเข้าด้วย คิดตั้งแต่เวลาที่ได้รับไว้ ดังนั้นการที่จำเลยทั้งสองรับเงินของโจทก์ไว้ย่อมเป็นหนี้เงิน ซึ่งตาม ป.พ.พ.มาตรา สองร้อยยี่สิบสี่ วรรคหนึ่ง ให้คิดดอกเบี้ยระหว่างผิดนัดร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี จำเลยทั้งสองจะตกเป็นผู้ผิดนัดและต้องชำระดอกเบี้ยให้แก่โจทก์ก็ต่อเมื่อโจทก์ได้บอกกล่าวทวงถาม แล้วจำเลยทั้งสองเพิกเฉยไม่ชำระหนี้ตาม ป.พ.พ.มาตรา สองร้อยสี่ วรรคหนึ่ง นิติกรรมที่เป็นโมฆียกรรมนั้นกฎหมายถือว่าสมบูรณ์จนกว่าจะมีการบอกล้าง เมื่อมีการบอกล้างนิติกรรมแล้วถือว่าเป็นโมฆะมาแต่เริ่มแรก และให้คู่กรณีกลับคืนสู่ฐานะเดิม ถ้าเป็นการพ้นวิสัยจะให้กลับคืนเช่นนั้นได้ก็ให้ได้รับค่าเสียหายชดใช้แทน ดังนั้นเมื่อคู่กรณีกลับคืนสู่ฐานะเดิมได้ไม่เป็นอันพ้นวิสัยจะมาเรียกค่าเสียหายตามสัญญาไม่ได้